สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับ วันนี้ฝรั่งมาโชว์ชุดมาเกนโอเคโอเค again one โชว์ห่วงครับ two ฟลุปว้าว go good อ๋ออ๋อโอ้มีคนมาดูเยอะแยะเลยนะครับ
โชว์ you
โอ้ ว้าวว้าว
show you show you show you show you
ว้าว อ้าวตอนนี้มีสาวๆมาคนจะมาโชว์ให้ดูครับอ้าวอ้าวโชว์ครับโชว์โชว์คนนี้สุดยอด
You cannot know
one and two จ้า
อ่าฮะ you นี่ show you
โอ้ยทำไมมึงเก่งวะเฮ้ย again again again
เฮ้ยจะสอนเขา
อ่าอ่าสอนสอนสอน
one finger two finger
finger
เขา
peace out one two
อ่า show you show you
wow อ่า you
show you
again มันทำไม่ได้หรอก
แล้วแกไปสอนเขาแกได้ตังค์เขาหรือเปล่าวะ
เอ้ยเนี่ยมันชอบ ได้หน้าละชอบ
เอาห้าหกเก้าดิ
<laughs> Thank you very much.
เปล่า
Thank you very much.
เมื่อวานนี้